ห้าสี่พร้อมนะคะห้าสี่สามสองอ่ะน้องหลินพูดความรู้สึกหน่อยค่ะคว้ามงสำเร็จแล้ว
เอาจริงๆก็มาไกลมาก เพราะว่าเมื่อวานยังบอกแม่ๆทุกคนอยู่เลยว่า จะไม่เสียใจเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้จับมือหรือว่าไม่มงอะไรเงี้ย ถ้าเข้าห้าก็ถือว่าเราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็วันนี้เสียใจอยู่อย่างเดียวค่ะ ที่ไม่ได้ลงไปนอนกลิ้งแล้วก็ดิ้นแล้วก็กรี๊ดกับพื้น เพราะว่าเราดันมงใหญ่
เออจริงๆใจเรามาตอนไหนคะว่ามงแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาเลยค่ะ ขนาดตอนจับมือกับเฟิร์นก็ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน แต่ว่าก็นั่นแหละก็เพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละค่ะว่ามงยังงงๆอยู่เลยว่าต้องยังไงก็ต่อค่ะตอนนี้
วินาทีเปลี่ยนวินาทีเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้าง จับมือกันสองคน คิดอะไรอยู่พูดอะไรกันอยู่
เห็นวีนกันสองคนข้างหลังตอนเดินออกมา
อ๋อ ตอนนั้นใช่ไหมบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าอะไรวะ
บอกว่า บอกว่า อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าพูดเป็นประโยคหรือแบบว่าพูด
ไม่ใช่ภาษามนุษย์
ถอยลง
เออคือ
อะค่ะ
มาจับมืออะไรสักอย่าง
feel แบบว่าจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจับบอกให้จับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อาอีอาฮูอะไรอย่างเงี้ย
เธอจะไม่จับมือเหรอ
เออ
ไม่จับแต่คือหมายถึงว่าอืม
ยังไม่ได้มีคิวยังไม่ได้เห็นว่ามีคนให้คิวว่าต้องจับแต่ว่าหนูอะเห็นแล้วหนูก็เลยบอกว่ามีแล้วค่ะจับเถอะเออ
ใช่
แล้วแล้วหลินคิดว่าอะไรที่ทำให้เราสามารถแบบคว้ามงนี้มาเป็นของตัวเองได้
ตอนนี้ก็ยังตั้งคำถามอยู่กับตัวเอง <laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องพัฒนาการที่ผู้ใหญ่เห็นมากกว่าค่ะ แล้วก็เขาน่าจะเห็นว่าหลินเป็นคนที่อดทน แล้วก็มีความพยายามที่หมายถึงว่าคงที่ ต่อให้ตอนนี้หลินได้มงกุฎใหญ่แล้ว แต่ว่าในหัวตอนนี้หลินคิดถึงเรื่องไปพม่าแล้วว่าจะต้องยังไงต่อดีให้ไม่อายลาติน
เออแสดงว่าเราก็อ่า
มีความ
คิดคิดคิดถึงเรื่องว่าเราจะอยู่ยังไงจะจมไม่จมจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนี้คิดถึงเรื่องแล้วว่าสงสัยต้องลงเรียนเดินเพิ่มแล้วล่ะ
เออ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยละกันไม่ต้องพักสักวัน
เออ
เราคิดว่าอะไรที่ต้องรีบแบบเติมเต็มให้ตัวเองอะคะ
เรื่องเดินเหมือนเดิมเลยค่ะปัญหา
เออ
เดิมๆก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อย่างสิ่งหนึ่งที่หลินถูกพูดถึงมาโดยตลอดก็คือรูปร่างน้องน้องจริงๆว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้
จริงๆเรื่องรูปร่างเนี่ยหลินก็ตอบค่อนข้างบ่อยเนาะว่าขาเรามันต่อไม่ได้จริงๆนอกจากบอสจะส่งหลินไปต่อขาก่อนซึ่งเวอินเตอร์ต้องรอสองปีซึ่งรอไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครรอหนูนะคะก็มันแก้ไม่ได้ค่ะแล้วก็เราจะพยายามทำอย่างอื่นให้มันมากลบจุดด้อยในจุดๆนี้ค่ะ
อืมแต่สิ่งนี้มันทำให้น้องจริงๆน้องหลินก็แบบว่ามงได้ด้วยด้วยการที่ไม่จำเป็นต้องสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะอยากจะส่งแรงบันดาลใจนี้ยังไงบ้าง
ถูกต้อง เอาจริงๆ ตั้งแต่ก่อนมงหลินพูดเลยว่าถ้าหลินมงปีนี้จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนางงามไทยไปมากๆ เพราะว่าผู้หญิงทุกๆคนไม่ว่าจะเตี้ยหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความเป็นนางงามเลย หรือว่าแม้แต่กระทั่งการจะทำอาชีพอื่นๆที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่มากพอ หลินเชื่อว่าตอนนี้หลินทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าความพยายามไม่ได้ทรยศหลิน แล้วนอกเหนือจากความพยายามก็คือความสม่ำเสมอความมีวินัยค่ะ คือถ้าพยายามอย่างสมมติออกกำลังกายสามวันไม่ผอมนะคะ ก็ฝากถึงทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก้าวออกมาแล้วลองทำก่อน อันนี้ก็นอกเหนือจากสิ่งที่หลินมองตัวเองและเห็นตัวเองในวันนี้มากๆค่ะ แต่ว่ามันก็มาถึงจุดนี้ได้
จริงมีน้ำ
จุดนี้ จุดนี้เคยสร้างความไม่มั่นใจให้เราบ้างไหมคะ
เรื่องไหนคะ
เรื่องรูปร่างหรือเรื่องเสียงวิจารณ์ของคนที่แบบเข้ามาบั่นทอน
อ่า ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่หลินบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แล้วจริงๆ ถ้าหลินมัวแต่คิดว่าเฮ้ยขาฉันสั้นวันนี้หลินคงไม่ได้เดินเพื่อมาเป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
จริงๆมี moment หลังจากสวมมงมี moment น้ำตาคลอน้ำตาไหลบ้างไหมลูก
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้น้ำตาไหลเลยค่ะ ถ้าน้ำตาไหลก็จะเป็นเรื่องตอนนี้รองเท้ากัดอย่างแรง
<laughs> เออแต่ว่าจริงๆเรารู้สึกภูมิใจอยู่ในข้างในตัวเองลึกๆใช่ไหม
ภูมิใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือได้ทำงานกับเพื่อนๆทุกๆตำแหน่งที่วันนี้ได้รับนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งวันนี้ก็คือสนิทกันแทบจะทุกคนเลย ดีใจมากๆที่ได้ทำงานกันเป็นทีมเดียวกัน
อ่ะน้องเฟิร์นคะ
ครับ
หนูเอ่ออีกนิดเดียวจะถึงมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้คะ
จ้ะ จ้ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่เสียใจอะไรเลย ถ้าสังเกตก็คือไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ไม่ม
อืม
อืม
งนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูเต็มที่มากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็คือผลที่ได้มันก็โอเค เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือคิดย้อนหลังว่าแบบเราน่าจะทำอย่างนี้เราน่าไม่มีค่ะ อันนี้คือเฟิร์นปลดล็อกปลดล็อกตัวเองทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็ยินดีกับเอ่อตำแหน่งของเฟิร์นที่ได้รับด้วยแล้วก็กับของเพื่อนๆทุกคนด้วย
การกลับมาอีกครั้งของเราถือว่าคุ้มค่าไหมคะ
มากๆค่ะ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนที่ประกวดมิสแกรนด์มาหลายปี แล้วก็อย่างปาด้าก็เหมือนกันนะคะ
อืม เออ
เนี่ยเราสองคนอาจเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ เพราะว่าคือถ้าเราสู้แล้วก็มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอะยังไงอะเรากลับมาเราได้มงแน่นอนค่ะ
จ้า
ใช่
จริงๆแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเราบอกเชื่อไหมว่าอาถรรพ์อาถรรพ์มงขวัญใจ
เออ
อ๋อไม่เชื่อค่ะ
<laughs>
ยังยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าคือบริบทของเวทีมิสแกรนด์นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือต่อให้แบบว่าคนเชื่อกันมาว่าอาถรรพ์แบบมงขวัญใจแล้วจะไม่มงใหญ่ อย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ เราก็ดูเหมือนคนไม่พยายามที่จะมมงขวัญใจเลยอะไรเงี้ย คือเฟิร์นบอกไปแล้วว่าขวัญใจอ่ะทุกคนตั้งใจหมดหมดหมดแหละค่ะ รอบขวัญใจอ่ะไม่ว่าใคร แล้วเฟิร์นได้มันมาเฟิร์นก็ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะหยุดแค่มงขวัญใจก็ยังสู้ต่อมาจนถึงตำแหน่งนี้ค่ะ
จับมือถึงสองรอบ
อ่าวันนี้
จับมือถึงสองครั้ง
อะไรนะคะ ใช
อืม
ความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ต่างกันยังไงบ้าง
่ เออต่างกันมากค่ะ เพราะว่านี่ก็คือเป็นรอบตัดสินชะตาชีวิตอะเนาะมันก็รอบสุดท้ายแล้วที่เราแบบว่าทำกันมาเป็นแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออวันนี้วันสุดท้ายแล้วเอาเหอะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแล้ว
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจกับทุกตำแหน่งจริง
มีมงรองหนึ่งแล้วหลังจากนี้จะวีนฉ่ำกว่าเดิมไหมคะ
ๆฉ่ำกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราก็มีมงอะเนาะเออมีตั้งสองมงอะเนาะ
<laughs> เออ เอ
เพราะว่า
เออ
อ
ฉายาใบวีเนาะ
ก็วีนได้ อะไรนะคะ
ฉายาใบวีนเนาะ
เออ
ใบวีนใบวีนแฮชแท็กใบวีนมิสแกรนด์ค่ะ
เออ เอ
อ่า
ออ่ะ
เออ
น้อง ชุมพรบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างใบมีน
ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ ทีแรกก็คือไม่ได้รู้สึกว่าที่ร้องไห้ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะที่หนูไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกยินดีกับพี่หลินมาก ๆ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าหนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบให้พี่หลินได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้จับมือกันน่ะ พี่ได้หนูก็จะไม่เสียใจ หนูได้หนูก็จะดีใจพี่ก็จะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกยอมรับกับทุกตำแหน่งที่ได้ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดใน part ที่วันนี้เราจะทำได้แล้วก็โอเคมากๆกับตำแหน่งที่ได้รับค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมคะอยู่ตรงนี้
ก็อยากจะบอกแฟนๆนางงามทุกคนนะคะว่าถึงหนูจะแบบงุ้งงิงกองแกงกองแกงอย่างนี้นะคะ
อ่า
แต่หนูก็คว้ามงมาให้ได้นะคะ
หลังจากนี้เพลงเราจะดังกว่าเดิมไหมลูก
ก็ดังกว่าเดิมก็จะเป็นจ้าบ on tour ทั่วไทยเออ
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีเพลงใหม่
เอาสัก
เดี๋ยวมีเพลงใหม่ออกมาเลย
สักท่อนหนึ่ง
จ้าบของแท้เนี่ยจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหนูจ้าบของแท้จ้าบของแท้เนี่ยจ้าบของแท้หนูจ้าบตัวจริงตัวมาจากท้องแม่เออ
เออ อ่ามาที่ปราด้าบ้างค่ะเป็นควีนภาคเหนือรู้สึก
ความดีเข้ม
ใช่ค่ะ
ไงบ้าง
ทุกคนเลย
เออกลับมาครั้งนี้แบบว่าสำเร็จสูงสุดเหมือนกัน
ก็ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่สม เขาเรียกว่าอะไร
สม
คุ้มค่าที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งที่
อืม
สาม ของหนูด้วย แล้วก็จริง ๆ มันก็มีความรุ่ม ๆ ดอน ๆ เนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นอะค่ะว่าช่วงแรกหนูอาจจะหายไปบ้างหรือว่าอะไรบ้าง แต่จริง ๆ หนูไม่ได้หายไปไหนนะ หนูร่วมกิจกรรม แล้วก็ถ้าใครเห็นหนูจะติดทุกแคมเปญ
อืม อืม
แต่ว่าแสงมันอาจจะยังไม่ถึงหนู
ค่ะ
เต็มที่นะคะ แล้วพอมันได้เคลียร์เรื่องที่เราคาใจ หรือเรื่องที่เราไม่สบายใจ แล้วเราได้ปลดล็อกอะค่ะ หลังจากห้องดำหนูก็บอกเลยว่า หนูก็ แบบว่าดับเครื่องชนเต็มที่นะคะ เพราะว่าภาคเหนือก็ยังว่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจริง ๆ ทุกคนมีความสามารถหมด แต่คือสิ่งที่ด้า มั่นใจเลยว่าด้ามีแบบ มอบให้ทางองค์กรได้แน่นอนคือความ loyalty
อืม
แล้วก็ด้ามั่นใจว่าความสามารถที่ด้ามีอะ จะเป็นปีที่สี่ให้ด้าได้
อืม
ใช่ ด้าอาจจะทำ อาจจะขายไม่เก่งเท่าคนอื่นตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่ด้ามี ด้ามั่นใจว่าด้าทำเงินให้องค์กรได้แน่นอนซึ่งด้าก็ต้องขอบคุณพี่วัดจริง
อันนี้เพราะ
ๆ ที่เห็นสิ่งนั้นในตัวหนูแล้วเลือกให้หนูเป็น เป็นควีนภาค
ลุคนี้มีส่วนที่ทำให้เรามาไกลขนาดนี้ไหมคะลูก
อา เหตุเกิดจากเมื่อวานค่ะคือเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
หนูก็แบบมาซ้อมวันสุดท้าย หนูก็กะว่า เออ อะไรจะเกิดก็เกิด อยากทำอะไรก็ทำ
อืม
แล้วนาทีนั้นแบบมาซ้อมวันสุดท้ายขอแบบ
อืม
อยากทำในสิ่งที่เราเคยคิดไว้ว่า เฮ้ย
อืม
ถ้าเรามาแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ
อืม
ดัน ดีเฉย กลายเป็นกระแสที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อมรอบลองไฟก็มงลง แล้วก็แบบว่า เออ มัน มัน มันสร้างความมั่นใจให้ตัวเรามากขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่า ตัดเลยแล้วกันค่ะแล้วก็ตัดจริง
ค่ะ
ๆ นะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่วิกนะคะพี่พี
อ๋อ
ใช่ค่ะตัดตัด
จริงเหรอ
ตัด ตัดก่อนขึ้นเวทีข้างหลังเลยค่ะ
ค่ะอัน
จริงๆภาคเหนือมันเหมือนจะเลือกยาก
ใช
เรามอง่ว่าตัวเรามีอะไรที่แบบทำให้บอสแบบ
คือหนูว่าบอสเขาแค่อาจจะแบบขู่ๆไว้เฉยๆอะค่ะ <chuckles> แต่หมายเหมือนอยากให้หนูแบบฟิตฟิตมากขึ้นแบบว่าเร่งเครื่องหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีใครนะ you แบบ you you ทำได้ you ต้องแบบพยายามมากกว่านี้ หนูก็เลยแบบรีบโชว์ให้เห็นเลยว่าหนูทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นวันคอนเสิร์ตนะคะ ที่พี่วัดได้เห็นความสามารถของหนูแบบเต็มๆนะคะ เห็นความเป็นตัวเองความ natural จากหนูแล้วก็ความสามารถที่หนูจะสามารถตอบแทนองค์กรได้ด้วย
อันนี้ที่สุดของพาด้ายังหลกมาสามครั้งแล้วได้ตำแหน่งนี้จะอยากจะไปต่ออีกไหมหรือว่ายังไง
คือ จริงๆหนูว่ามันมาเกินที่หนูคิดด้วยซ้ำหนูว่าแค่ติวแค่หนูติดทีมอะก็มันก็เกินฝันแล้วอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูติด
ค่ะ
top ยี่สิบตลอดใช่ไหมคะปีนี้มันกะว่าแค่ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งมันก็ดีแล้วนะคะสำหรับผลงานเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไฟแรงแล้วก็ผลงานดีแทบทุกคนนะคะซึ่งหนูเป็นคนหน้าเก่ามันก็ต้องทำงานหนักขึ้น
จริงๆก็กดดัน
มากขึ้นใช่ค่ะกดดันช่วงแรกยอมรับเลยค่ะแต่ว่าพอเราปลดปล่อยแล้วเป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งสิ่งที่เราเป็นตัวเองที่สุดนี่แหละค่ะมันทำให้เราโดดเด่น
อ่าพี่เหมยบ้าง
เหมย
อ่าน้องเหมย
ลูกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกพูดก่อนเลย
มาไกลขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ เหมือน เหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่เลยตอนนี้ <chuckles>
ค่ะ
เมื่อวานยัง ยัง ยังเป็นเหมยที่คนดู สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อยู่เลย แต่ว่าวันนี้เราได้เข้าองค์กรแล้ว สมอย่างปรารถนาแล้ว ขอบคุณปะป๊า ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่ ๆ ขอบคุณทีมงานมห มหาสารคามทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่
ค่ะ
ๆ สื่อทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจที่ช่วยผลักดันหนูนะคะ หนูรู้สึกว่า หนู จากนี้หนูจะไปทัวร์เกาหลีให้ฉ่ำเลยค่ะนอกจากจะได้ตำแหน่งรองอันดับ
<laughs> เป็น T-Pop ด้วยนะ ห้า
อันดับสี่แล้ว
สี่
เรายังได้ตำแหน่ง T-Pop ด้วยนะคะพี่ ๆ ค่ะ <chuckles> รอติดตามผลงานได้เลยนะคะ
เออ
จริงๆเอ่อเหมยอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบมองเราเป็นแรงบันดาลใจไหมเพราะว่าแบบหลายเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องอะไรหลายๆอย่างมาตลอด
<chuckles>
เออเรื่องบอลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยลูก
โดนบูลลี่โดนอะไรมาเนี่ยอยากบอกอะไร
ถ้าพูดตามความจริงคือหนูเก็บเขามาเป็นแรงบันดาลใจด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนบอกหนูว่าเพิ่งดูครั้งแรก เพิ่งซื้อของครั้งแรกจากนางงามคนนี้ หรือว่าดูหนูเป็น idol ในเรื่องการลดน้ำหนัก หรือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ ความน่ารัก ความน่าเอ็นดู คือหนูเก็บคำพูดของเขาอะค่ะ มาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าถ้าสังเกตได้ว่าเรื่อง drama หนูก็ตีคู่กันมาเรื่อย ๆ ซึ่งมันต้อง balance ให้อยู่นะคะว่าเราจะเอาจิตใจเราไปทางไหนดี เราจะมุ่งมั่นไปทางไหนดี ฉะนั้นหนูจึงขอบคุณเขามาก ๆ ถ้าไม่มีพวกเขาในวันนั้นก็คงไม่มีจิตใจในการสู้ในวันนี้ เรื่อง Toxic ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าทำให้เราได้รู้จุดด้อยของตัวเอง ได้พัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้น ส่วนกำลังใจก็สำคัญเหมือนกัน ให้เราได้มองได้รักตัวเองมากขึ้น
อืม
ใช่
อะไรอะไรแสดงว่าสองสามวันที่ผ่านมาที่โดนถล่มเยอะๆไม่ได้มีผลกับการทำโชว์วันนี้เลยใช่ไหมลูก
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าด้อมของหนูทั้ง สี่ ด้อมคือให้กำลังใจมาก ๆคือ
อืม
No สน No care โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
อืม
แล้วก็โฟกัสอนาคตเท่านั้น
อยากจะบอกอะไรคนทางบ้านไหมคะครอบครัวหรืออะไรเป็นพิเศษไหมลูก
<sighs> หนูทำได้แล้วนะ <chuckles> พ่อจะได้กลับบ้านแล้ว <chuckles>
เออ จ้าโอเคอ่ะพี่ลินลูกแบบหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกเยอะเออคิดอะไรไว้คิดไม่ทันหรอกแต่ว่าอยากจะแบบบอกอะไรแฟนๆนางงามไว้บ้างไหมลูก
ก็ ฝากติดตามกันเรื่อยๆค่ะ อย่างที่หลินบอกว่าหลินเป็นคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ ถ้ามีผลงานเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังต้องไปเวทีที่พม่ากันต่อนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกเชียร์นางงามคนนี้นะคะ
ขอถามอีกเรื่องนึงไหมคะน้องหลิน เห็นเห็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคุณแม่เป็นยังไงบ้างลูก
ก็คุณแม่ตลอดระยะเวลาที่มาประกวดนะคะ คุณแม่ก็โกหกว่าเป็นลำไส้อักเสบ แล้วก็ผ่าตัดเราก็งงอยู่ว่าเป็นแค่ลำไส้อักเสบผ่าตัดทำไม สรุปก็คือคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ แต่ว่าจริงๆหลินเป็นคนที่แยกแยะได้มากๆ แต่ว่าหลินแค่ไม่ชอบที่เขาโกหกหลินเฉยๆ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเพื่อความสบายใจ แต่ว่าสุดท้ายหลินก็รู้อยู่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ หลิน เอ่อถดถอยเรื่องกำลังใจค่ะ แต่แค่เป็นห่วงเขามากกว่า
จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะ วัน final มีประมาณสอง
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราได้คุยกับคุณแม่เราได้
คุยโทรคุยกันตลอดค่ะ แม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแบบผ่าตัดเสร็จเขาเอาผลตรวจไปตรวจนะว่าไอ้มะเร็งก้อนเนี้ยออกไปจากร่างกายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ซึ่งอันนี้ก็รอติดตามผลอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ คว้ามง จะได้เอาไปบอกแม่เผื่อแม่แบบดีใจหลุดออกจากลำไส้ไปเลย
เออเป็นกำลังใจ เออ
<laughs>
โอเคโอเค
มีมีใครบนอะไรไหมลูก เออพี่หลินนะก่อนก่อนมีอะไรไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีไม่มี
หลินเป็นคนไม่บนบาน
อ่า
ใบเฟิร์นล่ะลูก
เหมือนกันค่ะ
เออปีนี้แปลกมาก
เออ
ใช
กลายเป็นพอนั่ง
ปีนี้ไม่มีใคร
่
นึกแล้วแบบเฮ้ยหนูไม่ได้บนไว้
มูเลยใช่ไหม
หนู
อ๋อคุณ
นี่
ค่ะ
เหมยคุณเหมย
นะ
เอาคุณเหมย
มูอะไรไหมลูก มูอะไรบ้าง
หนูคือไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ
อ่า
แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วย แล้วก็มีสีผึ้งด้วยค่ะ คือถ้าเป็นเรื่องบนนี่ก็คือว่า จะ จะรำถวายแล้วก็มี อ่า ไข่ค่ะ <laughs> คือไม่เคยบน
อ่า <laughs> อ่าอ่า
ไม่เคยที่ไหนเลย คือเอาทุกทางค่ะ <chuckles>
อืม จ้ะ อ่ะสุดท้ายเนาะพี่หลินเอ่ออยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนด้วย เพราะว่าการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่บอสมอบให้เรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆขอบคุณคนรอบข้างทุกคนที่ไม่ toxic ใส่เราก็พอค่ะ
อืม
เพราะว่า เป็นนางงามเนาะเจอแต่เรื่อง toxic toxic วันนี้ก็เชิญเลยค่ะ
ดราม่า
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็สนแต่คนที่เขารักแล้วก็ support เราอย่างเช่นแฟนๆทุกคนบางคนก็เนี่ยมานั่งรอพวกเราแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณองค์กรเป็นหลักก่อนที่มองเห็นประสิทธิภาพในตัวพวกเราค่ะ
มิสมิสแกรนด์คนใหม่อาจจะถูกคาดหวังเรื่องกระดานหุ้นเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรอยากจะพูดอะไรตรงนี้ไหมลูก
คนต่อไปหมายถึงปีหน้าเหรอคะ
ของของของหนูนั่นแหละค่ะ
อ๋อไม่ไม่กดดันค่ะเราอยู่ใน
คนใหม่คนใหม่คนใหม่ เออ
เราชัดเจนมาแต่แรกเรื่อง business ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องกระดานหุ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องเจอนะคะ ก็ มีหน้าที่อย่างเดียวค่ะ ทำให้กระดานหุ้นขยับเป็นสีเขียว มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายแนะนำตัวหน่อยลูกมิสแกรนด์ไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อ๋
ว้าว
อุ้
อ่ะ
อ
ย
มา
ครั้ง
พูดว่าอะไร
เปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ใช่ภูเก็ต
แรก
คิดแล้วยัง
แล้วนะ
อืม
สระไอทอทา
ไม่เอาสดเลยเพราะเราสดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ สระไอทอทหารยอยักษ์
มาลินชรานันท์ Miss Grand Thailand
เก่งมาก เก่งมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
insert ลูกสวยๆขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ insert
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มยิ้ม